สวัสดีครับ วันนี้ครับพลดลโชคพารวยห้าเก้า มาวัดหลวงปู่สวงครับวัดไพรพัฒนาเป็นครั้งที่สี่นะครับ นี่มาเป็นครั้งที่สี่ครับมาทำบุญให้กับสมาชิกพลดลโชคพารวยนะครับ เงินที่ท่านให้ ส่งมาเป็นน้ำใจหรืออะไรกันแล้วแต่นะครับพลดลโชคก็ นำส่วนหนึ่งกับเงินของพลดลโชคมาทำบุญ ขอโชคกับหลวงปู่สวง ซึ่งผมได้ปรนนาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง และ วิชาความรู้แล้วก็ สูตรการคำนวณหวยนั้น ผม ได้สติปัญญามาจากหลวงปู่สวง ผมถึงบอกไงนะครับ ว่าเลขของผมนั้นเป็นเลขที่มีของ เลขที่มีครูนะครับ อันนี้ก็คือวัดไพรพัฒนานะครับ วัดหลวงปู่สวงนะครับ ที่ ท่าน มีสาระสารีระสังขารท่านอยู่ที่นี่นะครับ มีระฆังใหญ่สุดในโลกอย่างนี้นะครับ มาถึงหลวงปู่ก็พรมน้ำมนต์ให้พอดี และอีกอย่างก็คือวันนี้นะฮะผมมาเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่หนึ่งมาไม่ไม่หลง ครั้งที่สองมาไม่หลง ครั้งที่สามก็ไม่หลงทาง แต่มาครั้งนี้ครั้งที่สี่หลงทางครับ หลงไปถึงอำเภอภูสิงห์ ค่อยได้วกกลับมา ก็ถ้ากับว่าหลวงปู่นั้นดลบันดาลที่จะให้ผมนั้น ได้ไปถึง วัดหลวงปู่สวงครับ ให้ไปเห็นอำเภอภูสิงห์นะครับ ในหลวงปู่ก็มาพรมน้ำมนต์ให้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปในบน เอ่อ นี่เขาเรียกว่าอะไรมณฑปนะครับ ที่ประทับ หลวงปู่สวงอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะนำ เงินนะครับ ที่ท่านร่วมทำบุญแล้วก็ไม่ร่วมทำบุญแต่ว่า ให้ มอบให้น้ำใจกันแล้วแต่นั้นนะผมก็จะมาทำบุญอุทิศ มาให้ท่าน ทำบุญกับหลวงปู่สวง เพื่อให้ทุกท่านที่เป็นสมาชิกของพลดลโชคนั้น มีโชคร่วมกันนะครับ